อันยองค่ะ
อันยองค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
วันนี้อ่าฮุนโซและน้องอริซาคิสนะคะ อยู่ที่วัดไทยณประเทศสิงคโปร์ค่ะนี่เห็นไหมคะ ทางขึ้นอริซาคิสพาไปทำสังฆทานข้างบนเลยค่ะนำไปเลยค่ะ นี่นะคะ <coughs> น้องๆหลาย ๆ คนที่มาที่สิงคโปร์ก็เอ่อมาทำบุญที่นี่กันบ่อยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันสงกรานต์เราสองคนตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะมาทำเพราะว่า
ค่ะ
ถือเป็นเอ่อสิริมงคลเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทย แต่เราก็เอ่อหาโอกาสมาทำอะไรที่สาธุชนคนไทยนะคะ
ดูต้นโพต้นนี้สิคะ
ทำกัน นี่ค่ะ สิงคโปร์ก็มีต้นโพนะคะ <coughs> ค่ะพระค่ะ ถึงแล้วนะคะหน้าวัด
ขอ ขออนุญาตทำบุญก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสองสาวจะไปถวายสังฆทานค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ มีความสุขมากๆสำหรับเอ่อวันสงกรานต์นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ